ไงวินบาทนี่
นี่ละ
หูอย่าลงไปอย่าลงไปขึ้นมา
ปลาด้วยนั่น
ปลาอยู่หันละปลานั่นคุณอาจารย์ลอยอยู่หุ่นปลาอุ้ย
ฟังโดมนี่แล้วนะครับ
พุ่นน่ะอุ้ยตัวปลาจากพุ่นบื้นขึ้นโคกแล้วก็มีได้จ้ะพุ่น นี่ โอ้นี่ จะไปไหนรอดโอ้โอ้ขาเข็ด
พยายามมองครับ
เฮ้ยพุ่นอาจารย์สิพาเอาไปล้างเด้อจ้ะบัดนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึงก็ไปวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวินกับหนึ่งนะครับในตอนบ่ายๆแล้วนะครับผมของวันที่จะได้หนึ่งหนึ่งวันนี้
ของวันที่หาเนาะจะตรงกับวันอาทิตย์จ้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับบ่ได้อยู่ป่าอยู่เขานะครับแต่ว่าอยู่ในสวนเนาะครับวันนี้เนาะ
แมนจ้ะ
มาบ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาบ้านบ้านวินนะครับ
จ้ะ
มานำ เบิ่งปลาขอนอยู่หมองเขาเอาวันที่สามสิบนั่นสาบ่เบิดนะน้องหนึ่ง
ซาบุเบิดนอนลึกให้หน่อย
สาบ่บกครับสิขอนหรือจังไดไปลุ้นกันเบิ่งนะครับมื้อนี้สิมีปลาบ่สิเหลือบ่นะครับ
สิได้สิมันบ่เนาะ
ไปครับ
ไปจ้า
นี่แหละนะครับอยู่ก็อยู่ในร่องสวนทุเรียนนี่แหละนะครับผม นี่แกส่วนทั้งน้องหนึ่งนั่งอยู่พุ่นนะครับ มื้อนั้นสาบ่บกนะครับจนได้ไปยกไอ้ ยกเหาะนะครับเหาะแยงครับน้องหนึ่งนั่งซ้อมอยู่นี่น้ำก็เหลือ นี่แหละครับ
แล้วเนาะไอ้วินมื้อนี้เนาะ
แม่น สามานี่ผมก็ซองเบิ่งคือกันครับพุ่นนะ สามาฮอดนี่แหละครับพุ่น พุ่นนะครับ ปลาก็สิไปขอนอยู่แจ้พุ่นแล้วแต่เก่าว่า
เด้เห็นอะไร
เห็นบ่น้องหนึง
เห็นแล้วเนาะ
ใส่ละปลา
น้ำจ้าน้ำน้ำจริงๆไอ้วิน น้ำจริงก็อุ่นใจละละ
อ่ะลงไปเบิ่งไกลๆเลยนะครับ
แม่นจ้ะ มีเตรียมพร้อมแล้วไอ้วินพันคัดส่งอย่างดีได้เหมือน
อ่ะ มื้อนี้น้องหนึงถอดบูทเลยนะครับมื้อนั้น
ส่งแบบนั้นโอ้
บูทติดจิตม
โอ้
อ่ะไปเบิ่งครับ มันก็สิได้สาคือเก่าแล้วนี่เนาะ
สาออกอยู่ดอกไอ้วิน
นะครับ ปุ่นเห็นหนวดปลายได้ครับนะครับปุ่น ปุ่นนะ น้ำเพิ่นบกลงแห้งสงสัยสวงมังหันอยู่น้ำหลืบน้ำนั่นครับสวงมังหันก้อนหินก้อนนั้นน้ำยังเต็มอยู่นะครับ วันวันที่สามสิบ นะครับ สามสิบปีกายนะครับสามสิบธันวาครับ น้องหนึ่งคือคักจะนอมื้อนี้
งานด่วน
ยาวเองเลย อยู่ช้านี่บ่มีบ่น้องหนึ่ง
บ่มีแล้วไอ้เพิ่นก็จังบ่ตี
เอาตัวนี้
บ่หันมาเพิ่นก็สิไปหาน้ำตัวเพิ่นเลิกพุ่นแหล้ว
อ่ะเดี๋ยว เอาตัวนี้เดี๋ยวผมสิสาเองนะครับให้น้องหนึ่งจับบัน
สาสาก่อนในสาตัวหน่อยจ้ะสาสาที่หลังในสาตัวหลาย
ลมก็แห้งๆนะครับมื้อนี้พยากรณ์อากาศเพิ่นว่า ลมหนาวสิลงมาอีกละลอกนึงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เหมาะสำหรับการเล่นเบาหน่อยวินเนาะ
แม่น ในวันที่ห้านี่นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับผม อาทิตย์ที่ห้ามกราคมสองห้าหกแปดนี่นะครับ อ่ะจังถาเบิ่งตัวนี้ เดี๋ยวผมสิสาครับ นี่มัน
เตรียมทำการเลยวิน นั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น
แจกตาไปนี่น้องนึง
ตัวแรกแขกมัน
ขอนหลายอยู่บ่นี่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ นางบอกรุ่นมูจ้า เอ้ย
หลายของนี่นะครับอยู่นี่ก็ได้
เอาดีๆนะไอ้วิน มันนี่ต้องเอาให้บกด้วยมือ อู้หูหูโดดขึ้นไปนั่งบนก็มีอุ้ยนี่นี่อีกอุ้ย ว่าคออีกแล้วว่าคออีกแล้วจ้า อุ้ยอุ้ย คุณอยู่ทั้งก็มี ตัวที่สองจ้า
เอาไปหันก้อนเท่านั้น
เฮ้ย เอาช้าช้าช้า อุ้ยหยุดหยุดนั่นนี่มาอีกแล้วนั่นนั่นนั่นสองสองโอ้เต้นไปแล้วเอา อุ้ย
เอาไปถือคือกันด้วยครับ
เฮ้ย เฮ้ยขันมองมีปลาเฮ้ยเอาเอาไอ้วินเอาเอาเต้นออกจากกระตาซะหน่อย เอา เน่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 เดี๋ยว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 โอ้ย เฮ้ย เอาเอา อุ้ยสานี่ก็ผ่านแล้วเนี่ยไอ้วิน โอ้นี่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  นี่นี่นี่ไปเขาก่อนไปเขาวิ่งก่อน
เอามาใจไปทางพี่บ้านหนึ่ง
เอากระตาไปตั้งขุนใจวินโอ้
ช้าไปแล้วจะเคลียร์ได้เนี่ยนี่
สาตัวนี้เนาะมันสาตัวนั้นนี่นี่ เอา
อ่ะเห็นนี่กัน
เร่งมือเร่งมือบัดนี้
เห็นปลาเนี่ยละ
กระตาหัวมันเลย โอ้ย สิมันดีกว่าสิมันดีกว่า เอา เฮ้ยมาแล้วเห็นอยู่มาแล้ว
อ่ะให้เป็นตอนนี้เลย
เอาขึ้นขึ้นเขิน
จับดีๆจับดีๆ
ขึ้นขึ้นเขินเอาขึ้นขึ้นเขิน เอามือนี้บกแท้ละมือนี้ โอ้ยพุ่นนี่พุ่นนี่โอ้ยตัวมัน โอ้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  เย้
มาจิจับให้เบิ่ง้
เฮ ยนั่นเด็กจับคือกัน
โอ้
เฮ้ยไอ้วินไอ้วินเอาดีๆไหน เอาสวิงไปงมใบมันให้จับเพิ่น นั่นนี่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 หยุดหยุดโอ้สอง
ปลาเข็งก็มีตัวนี้
คุณนายจ้า พอเขียงไงอู้
นี่นะครับ
พาด
ตัวนี้ปลาคอ
นั่น
อ่ะเอาให้พ่อพี่น้องเบิ่งใกล้ๆน้องหนึ่งบาน
จ้ะ
ให้น้องหนึ่งเป็นตากล้องมันนี่
เอ้ยวินบาดนี่
นี่ละ
อู้อย่าลงไปอย่าลงไปขึ้นมา
ปลาด้วยนั่น
ปลาอยู่หันละปลานั่นคุณอาจารย์ลอยอยู่หุ่น อุ้ยปลาสาบบกเด้อจ้ามือนั้นมือนี้มาต้องเอาให้บกจ้าคันเห็นปานนี่
เพราะว่าน้ำมันเอากวางนะครับส่วนทั้งนั้นก็ย่างเนาะ
นั่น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  ตำสวิงแล้วตำสวิงแล้ว อุ้ยใส่ไหลวินอุ้ย
นี่แหละครับ จำปาค้างไหวได้นี่น้องหนึ่ง
แม่ <laughs> แต่ว่าปลาก็มาตามธรรมชาติเลยเนาะไอ้วินใส่ล่ะ
นี่นะครับ
อุ้ยพุ่นน่ะจ้ะ
คอนา
ปลาโคนาจ้ะปลาโคนา
ปลาช่อนเพิ่นไหม
เอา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 เอียงคือจับปลาแล่นออกบัดนี้
เดี๋ยวอะไรอัศวิงสอนกันว่าหนึ่งหนึ่ง
สอนปลาดุกสิบ่เข้าบ่ล่ะไอ้วิน
นี่ว่าปลาดุก
คือว่ามีแล้วคันปลาธรรมชาติต้องมีปลาดุกปลาคอแหละแต่เก่า
เดี๋ยว
คันบ่บัดนี้ เอาสวิงตรงไว้แบบเก่า
ไล่น้ำมานี่อีกกัน สาให้เบิดเลยวันหนึ่ง
อุ้ยตรงซาเอาได้เพิ่นสิขอนแห้งแล้วได้นี่
จุ่มน้อยๆนี่เนี่ยนกกินเบิดบ่
เฮียนดอกคือ
ปลาดุกหน่อยปลาดุกหน่อยเคยละลาย
พุ่น บืนอยู่เทิงพุ่นจ้ะพุ่น เอาให้วินสาเบิ่งก็น้อยวินเนาะ เอา
ไปวินใส่ซาไว้
พุ่นน่ะจ้ะอุ้ย
นั่นนั่น
พุ่นน่ะจ้ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มาแล้วจ้ะมาแล้วพุ่น ตัวนี้ก็เป็นหลองไงเพิ่นก็สิขึ้นบ่ได้ปานใดน้อยวินเนาะ
คันบ่มีฝนกินบ่ได้แล้วครับ
แม่นจ้ะ พุ่น นั่นเน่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  ปลาหยังใส่ ปลาคออีกวะ
ปลาขอนา
เอานั่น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 
ปลาสันสาไหม
ปลาสันสา ซ้ำสาหน่อยวินนี่เนาะ
เนี่ยนี่ได้สาจบจบ
<laughs> บ่แม่นซ้ำหนองสา พุ่นนะจ๊ะ เฮ้ยกำลังมาพุ่นละจ้ะน้ำ เอาเดี๋ยวสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ ปลาอุ้ย สานี่ก็เป็นสาของน้องสาวเนาะจ้ะ มีผู้นอนเฝ้าปลาก็เลยเหลือแน่เนาะจ้ะเนาะ
เป่าสวนเพิ่นนี่ละ
<laughs> เพิ่นก็เฝ้าสวนทุเรียนเพิ่นน้อยวินเนาะ
ฟังโดมนี่แล้วนะครับ
พุ่นน่ะโอ้ยตัวปลาจ้ะพุ่นบืนขึ้นโคกแล้วก็มีเด้อจ้ะพุ่น ปลาดุกก็มีอีหลีไอ้วินนั่นเด้
เห็นอยู่ว่าน้อง
ไว้ พุ่น เอาเฝ้าซะ
ผมจับบ้านได้บ่หนึ่งหนึ่งจับ
ได้ละละนี่ไอ้วิน พูนอาจารย์ตัวบืนอยู่เทิงก็มี เอาสิภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปจับแล้วจับบาดนี่ เพราะว่าบกแล้วเนาะจะน้ำนะ
นะครับสุ่มจับก่อนเหมือนกันนี่
โอ้เร็วๆเลยวินเลย
อ่ะน้องหนึ่ง
จับเบิดก่อนเลย
น้องหนึ่งสิจัดการเองนะครับบ้าน
โอ้ยเอาขู่มาผอมแล้วนี่
โอ้ยถึงพุ่นนะครับ
สวิงผอมได้วินเพราะว่ามันหาเพิ่นมีปลาดุกใหญ่
อ่ะเทางสิลัดทางนี้
บูย อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย คือเป็น ใบถือหนวดเพิ่นคือเป็นจิตื่นตื่นเนาะมื้อนี้
ระวังเงียงเพิ่นเด้อ
อุ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาลงในน้องนี่บ่ อุ้ยอุ้ยนั่น นี่เด้
ใส่ละเบิ่งตัวเพิ่นดีกว่าอย่าไปจับเลยน้องหนึง
อืม
เอาซิดลงเลย
กูดี
กระปูก็มีตัวนี้
เอาใส่คุเนาะตัวนี้เนาะปลาดุก นี่ หย่อน นี่ แต่ขี้ต้มออกหล่ออีกแล้วมันนี่พี่เนย พุ่นเด้พุ่นเพิ่นบืนขึ้นเทิงกับมีได้
ที่เทิงก็มีมันนึง
น้ำบกน้ำบก มองนี้เพิ่นคือหมักเถอะอุ้ยเป็นเขืองเลยวิน พุ่นน่ะ เพิ่นเป็นเขืองเลยมองนี้อุ้ย โอ้ นี่ เบิ่งแน่ นี่
อืมปลาเข็งก็มีได้ครับบ้านนี้
นี่ละทักค้อนทักโอ้โอ้จับบ่ได้จับบ่ได้ลง
เอาใส่หันก่อน
พี่วินมาทั้งคู่พี่ นี่ โอ้นี่ จะไปไหนรอดโอ้โอ้ขาเคล็ด
พยายามมองครับ <laughs>
เฮ้ย
นี่นะครับ
แล้วอีก แต่ว่าเครื่องเก่าเพิ่นอยู่นี่แล้วคักแฮะอิหยังนี่
ตีแปลงหรือว่าแปลงนะครับเพื่อนเอิญ
ปลาเข็ง ตีเขืองบ่นี่ อะไรเขืองเพิ่นสิว่าได้นี่
ตีเขืองตีแปลงแล้วเพื่อนเอิญนะครับ
นี่นี่มาทางพี่วินมาทางพี่บาดดิ
อย่างนำเลยนะครับ
อันนี้จะไปแล้วจะไปแล้วนี่ โอ้ยหนูมีสวิงด้วยจ้ามื้อนี้ คอคอนี่หนูจับอยู่ นี่นี่นี่ ไอ้วินแนมแนม จะไปจ่อจัว
ลวงมาไปแล้วน้องนึง
นี่ นี่ตัวนี้ปลาขอน้อย นี่เด้ เห็นบ่นี่ ตัวนี้ปลาขอลอยน้ำนี่ มันคือบ่ลอยมาพี่ล่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ย ต้มล้วนๆจ้ะ เออเออ
<laughs> ยังไง
น้ำเกาะ
มันจะประทุปัก
นี่เด็ดตัวนึง นี่ โอ้ย โอ้ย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 นี่นี่โอ้ เอาเอาคักเบิ่งมือนี่
นี่แหละครับคันได้คอน
เฮ้ย นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นอยู่ นี่ดินี่ดิ
พี่น้องถามว่าเป็นหยังบัดคาลังจันถามว่าเป็นหยังคือบ่สูบเอาเลยเพิ่นว่าหนึ่งหนึ่ง
ให้เพิ่นบกเนาะจ้ะเนาะ
น้ำมันกว้างเนาะครับบ่คิดว่าสิมีปลาดี ก็คือพามาสาแหล้วเนาะน้องหนึ่ง
เพิ่นเป็นของยาวน้ำกับสิเลือกแน่เนาะไอ้วินขีดต้มกะโลมเนาะ
แม่นก็เป็น ขาดตรงขาดตอนขี้ต้มก็หลายนะครับ
เอ้ยอย่างห้าวเลย
เทิงสูบก็ได้ลงทุนหลายเด้ครับ
ถ่ายให้น้ำเพิ่นบกอีกแล้วเพราะว่าเจ้าของก็นอนเฝ้าอยู่เนาะ
การ แม่นค่าน้ำมูกน้ำมันค่า
ไอ้วินเนี่ย
หลายอย่าง อืมคุณนะครับ อย่างอย่างอีกได้นี่
ยังอีกยังอีก นี่เบิดแล้วบ่ ไปละ ไปต่อก่อน มาเด้อไอ้วินไปทางผีเด้อ การเดินทางนี่คือลำบากเอาตัวนี้ไม่ยั้งหรอก่อนนี่
อ่ะเอาถึงหนึ่งหนึ่ง
ตัวเพิ่นนอนถ่ายอยู่นี่ นี่ ตัวนี้เพิ่นไอ้วินบาห้ามจับจ้ะ <laughs> ห้ามจับกระเทลงเลย
เบิดแล้วบ่บาน
เบิดแล้วบ่ แน่เบิดจังไดพุ่นเดลอยอยู่พุ่น พุ่น ทางพุ่น
ไป แล้วสิขึ้นถึงเดี๋ยวบานนี้
โอ้ยกี่ตมมันคือคักคือแน่แท้ เฮ้ย
ปูเอาไว้นี่ก่อนบ่น้องหนึ่งปู
เอาไว้นี่ก่อนไอ้วินมวนป่า โอ้ ปะคอปะคอ นี่บ่ คอ สองนี่บ่ อุ้ยปลาดุกอุ้ยปลาดุก เนาะก็ดื้อแถวบัดนี้
ระวังนิดนึง
เอา คอก็หยุดคอกะสิออกปะคอ เนี่ยเนี่ยมาผิดแล้วบัดนี้ อุ้ยลงขา
<laughs> ลงหรือวะ
บ่ลงนี่เด้วิน
เอาเอาปลาใส่กัน เดี๋ยวนี้ปล่อยไปนี่แหละเนี่ยมุนห้อยตีนอะไรเห็นมัน
เดี๋ยว มันห้อยตีนกับย่านน้ำหน่อยปั้นนี่กันคือมือนันย่านอยู่ มันนี่บ่ ใช่หนอบัดนี้ อีหยังนี่ โอ้ย
ปลาเค็งก็มีนะครับ
ใช่หนอโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยขึ้นมาแล้วไอ้วินขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่ได้แล้ว ห้ามจับ เบิดละบ่บัด
สาวหามึงอีก ให้ช้าอีกอยู่ว่าตรงนึง
โอ้ยรุ่นนี้บ่ต้องไอ้วิน
เขาห้อยก็สิมีแล้ว
ใช่ล่ะนี่เด้ เห็นแต่หางวีแวบวีแวบอยู่นี่ ปุ้ย เอ้ยดู
ปลาอย่างหนึ่ง
ดุกแล้วไอ้วินกักกักไป ปุ้ยพี่หัวเพิ่นปุ้ยพี่ โอ้ยยังไงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นหนำเด้ นี่ เอา
เอาปลาเข็งมันนั้นว้าย
โอ้ยมันเป็นปลาดุก
ปลาหมอ นี่แหละครับปลา ปลาสนิท
อุ้ย พี่
ปลาสนิทนี่บ่ตุยง่ายเลยนะครับ
อุ้ย
มันเป็นยังไงเพราะว่าเพิ่นเป็นหมอ
นี่ ตัวนี้บ่แม่นหมอ แม่หมอ
แต่ละหนึ่งลูบดินตรงมึง
ตัวนี้ไม่มีเกรดนะจ๊ะ
ปลาดุกเอ็นนะครับสีแนวนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ็นตัวโตเพิ่นใหญ่นะครับ ถามว่าปลามาติดใสอยู่จังสีก็น้ำโดมหาดได้เนาะน้องหนึ่งยามนั้น
แม่นจ้ะ
น้ำท่วมคือยามน้ำหลากนั่นนะครับอยู่นี่ก็น้ำจากลำโดมใหญ่ขึ้นมาหานี่ครับ
ไอ้วินไอ้วินโอ้ หยุดหยุดหยุด อุ้ยปลามาเสียงอยู่นี่ตัวนี่
ปลาดุก
นี่
เอ็นเหมือนเดิม
ดุกก็จับได้
<laughs>
ถ้าเพิ่นอยู่ในขี้ตม <laughs> เต็มเลย
สีปลาทองคืออุยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะโอ้ยไอ้วินเบิ่งน้ำเพิ่นเนี่ยนี่
อีเอ็นสีดำเลยครับมาแล้วเอาน้ำแนวนี้ตัวมันเหลืองๆด้วยกัน
โอ้ยก็ดีแต่อยู่นี่นี่ <laughs> มันน่ะ โอ้ยขี้ตมโลมแห้งบ่
เจ้าปลาเค็งนี่ตัวงามอยู่ครับ
แต่ว่า ตกเข้าไปในอันร่องรอยที่ย่างมาหน่อยวิน
แม่น
<laughs> นี่มีอีกแล้ว
มันเป็นไหลสดคือกันเด้อครับบ่ค่อยได้ตัดช็อตเลยมัน
งมจะงม
งมอย่างเดียว
งมอย่างเดียวเลย แต่ว่าเออ โอ้ย วิน ปลาเข็งได้บาทนี่ บ่แม่น <laughs> บ่แม่นหัวปลา
หามึงอีก จะพอก็บอกเด้อน้องหนึ่ง
<laughs> แต่พ่อก็สิอุ้ยอุ้ยอยู่ได้วิน มันเป็นบังไฟบาท
น้องหนึ่งไล่ผมมาผิดแล้วครับ ปลาสิเข้าห้อยว่าซั่น
มันมาเล่นบังไฟได้จ้ะมื้อนี้
ไล่ออกมาแห่งเข่าห้อยได้ครับผมยางมาแห่งลายห้อยกว่าเก่า
เบิดแล้วบ่
บ่เบิดก็สิได้ปล่อยน้ำตัวนี้ลงไปรอเลี้ยงอีกราคาเพิ่นเหลือ
เออ บาทนี่เบิดบ่เบิดบ่หวยวินเอ้ยแต่ว่าย่างนี่สิบ่ไป
<laughs> เบิ่งความโลมนะครับ
โอ้ยสุดแขน อึ๊บ โอ้ยโอ้ย เบิดแล้วนะคือไอ้วิน นั่น
จอบซ่อมอีกอยู่บ่
จอบซ้อมเบิ่งบ่
<laughs>
โอ้ย ว้าย
กุ้งซิวนี่บ่มีเลยเนาะ
บ่อย
เช็ดปลาซุ่มนี่เบิดละกอเพิ่นเนาะ
แม่นปลาคอแหงไว้เนาะปลาดุกเนาะ ไปไอ้วินคือสิเบิดแล้วล่ะคิดว่า
คาดว่าสิเบิดแล้วบ่น้องนึง
จอบเบิ่งจักน้อย
บ่เบิดก็จัง มาจอบเบิ่งใหม่
จ้ะ
ไปนะครับเอาขึ้น
แต่ว่าตอนนี้ต้องก็ไปสำละก่อนเด้วิน
เอามาล้างนี่เลยบ่เลยล้างไปล้างเทิง
ทางนี้ได้อยู่บ่ ล้างนี้สิบ่ปล่อยลงนี้อีกบ่
ไปเอาไป
ปล่อยลงนี้สิบ่ได้สาอีกบ่
เอาไปล้างเทิงเถียงพุ่นนะครับ
จ้ะ โอ้ยบวกซื้อว่าบวกสุดท้ายได้เนาะไอ้วินบวกนี่เนาะ
แม่นแล้วสิมีอีกอยู่บ่จักคือบ้านในย่างเบิ่งทั่ว
บ่บวกข้องนี่เป็นบวกสุดท้ายไอ้วิน
โอ้แม่น
ที่เฮาสาไปแล้วมันบ่โบก
<laughs>
โอ้ต้องอธิบายมันสิบ่เข้าใจ
เพราะว่าก็เหลืออีกหลายร่องอยู่ได้ครับแนวนี้
แต่ว่าข้องแนวนี้นี่หลายอยู่เนาะแต่ว่าข้องนี้นี่เป็นข้องเป็นร่องเป็นร่องที่น้องนึงสาไปแต่สาบ่บกเนาะแต่ว่าน้องนึงตัวนี้เอิ้นเป็นอันสุดท้ายเพราะว่ามันอยู่หม่องนี้เนาะ
แม่น แม่น แม่นมาฮอดนี่ก็ว่าสิมาหาใส่ตุ่มใส่หยังนำล่ะครับเจ้าน้องสาวว่าปลาขอนพอดีอยู่คลองนี่ว่าซั่น ก็เลยมาจับให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับอยู่นี่
หยังเนาะ
พออีกอยู่บ่ปลานี่
ยังบ่แม่นบ่แม่นเหยียบอีหยังบุนี่
ก็ออกจากนี้จังสิได้ไปหาเอาตุ่มมาลองเบิ่ง ลำโดมใหญ่นำอีกเนาะหนึ่งปีนี้
แม่นเจ้าว่าสิมานบ่เนาะ
ข้ามีเหยื่อสูตรใหม่นำนะครับ ก็ทารุ่นกันเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแล้วนะครับ
สูตรใหม่ใส่ไรกว่าเดิมบ่จ้ะ
ใส่น้ำตุ่มน้ำกุดน้ำบุงน้ำมันนี่แหล้วนะครับน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติทางลำโดมใหญ่ทางอำเภอเดชนี่ลองเบิ่งเนาะ ไปลุยแต่เทิงเขาเทิงยอด โดมหน่อยน้ำ ยอดเขาหลายนะครับ
แม่นจะลองเบิ่งทางใต้น้ำแน่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นสิเป็นจังใด
ไปบาทนี่สิปีนขึ้นแนวใดบาทนี่ บ่ไอ้วิน
ฮะ
บ่ขึ้นมาบ่
แล้วยืนชอบมึงมันนั่งบ่ป่า
มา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 
ยังมาเบิ่งอีกเนาะ
โอ้ยหนูนึงเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วได้นั่น
เอามันลิงตกสางเนี่ยครับบานนี้เป็น
เอาขึ้นมาก่อน เฮ้ยพุ่นอาจจะสิพาเอาไปล้างเด้อจ้ะบาทนี่
หลางบานเนาะ
เอาปีนไอ้วินปีนปีน ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา บ่จับเด้อนี่
ฟังสั่นเนี่ยนี่แหละครับจะมาปลาออกบ่ได้นะน้องนึง
แม่นจ้ะเอาไปเบิ่งตอนล่างเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ไปครับมาแม่มกันไปพอสมควร
จ้ะ
มาหอดน้องนึงก็ ล้างขาล้างแข้งก่อนบ่น้องนึง
ทำการก่อนไอ้วิน
มองพักสวนครัวเนี่ยนะครับ
บ่แม่นทำการล้างปลาได้ล้างเจ้าของก่อน
<laughs> ทางล่างนี่ก็เป็นทุ่งนาด้วยนี่นะครับ เอาเบิ่งปลาเฮาเป็นไงเอเล่เลยอยู่บ่
เอเล่เลยขี้ตมก็เอเล่เลยคือกัน
ล้างอุปกรณ์เฮานำ ล้างตากไว้นะครับ
โอ้ยเบิ่งแน่ไอ้วินมาเบิ่งแน่นี่ เทใส่กะละมังอยู่บ่
เจ๊จะสิบ่โดดบ่
ก็สิบ่แล่นออกงี้บ่ พี่ นี่ก็ซักคือกันเด้อนี่ เฮ้ยหมานอยู่จ้ะหมานอยู่มื้อนี้ มื้อนั้นสาบ่บอกมื้อนี้มื้อนี้มาแก่โตหน่อยวินเนาะ
น้องกูเกิลนอนเนาะน้องหนึ่งแต่น้องกูเกิลก็มานำอยู่ครับไปว่าน้องก่าวบ่ได้มา
แม่นจ้ะ เปิดไปลงไปโรงเรียนเนาะ
มื้ออื่นก็ไปโรงเรียน
ถ้าเต้นนี่จับซอยกันได้วิน โอ้ย ล่างแล้วจำบ่นี่
หามาหลอนที่นี่ล้างกระตาออกดีๆกัน
คิดหลาย เดี๋ยวจังล่างมาอีกเท่านึงก็ได้ดอกไอ้วิน นี่ตัวนี้คู่นี่ก็มีอีกเลย
นี่ ตัวใหญ่ๆบ่มีนะครับ
รุ่นนี้ละ
สงสัยเพิ่นหนีแต่ยามฝนเพิ่นเห็นตัวใหญ่
อุ้ยน้ำน้ำตีแน่เพิ่นก็ไปแล้วเด้เนาะ
ก็เหลือใส่ จะเป็นปลาลูกคอกรุ่นไล่เลี่ยกันนะครับนี่ประมาณสองหมู่อยู่นี่ ปลาเค็งปลาดุกปลาปลายครับ
โอ้ตอนนี้ก็มันสุดยอดเลยไอ้วินเลย
ปลาดุกก็เหลือที่เอ็นครับ
<laughs> ผู้คนบ่เห็นเพิ่นไปแล้วบ่
อีอุยก็ห้าวแล้วเด้จะคล้องกันหลายคล้องอยู่เหมือนนั้น
ตอนนี้
เออ
จ้า
กูเกินตื่นแล้ว
อ่ะ
ฮะให้น้องกูเกินมา หาน้องหนึ่งก่อน
ไปแล้วไอ้วินพูดไปเลยน้ำอายล่ะ
ไปแล้วบ่นี่แล้วนะครับ สภาพบรรยากาศหมองนะครับผมในสวนทุเรียนนี่นะครับ บ้านคำสำราญนะครับผลพ่อใหญ่ก็เอาลูกเอาหลานอยู่พุ่นนะครับ <laughs> เอาน้องกูเกิลนำนะครับ นี่นะครับทางนั้นก็เป็นฟังโดมนะครับบ่ไกลกันไปหันนะครับเลยแนวป่ายางไป สวนทุเรียนนี่ก็บ่หลายไร่เลยครับสี่หาไร่นะครับ แต่ว่าคันได้ผลแล้วก็คือสิเป็นราคาคือซุมื้อนี่ก็สิได้ผลดีนะครับนี่
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้น้องนึงกับไอ้มิ่งกับพาพี่น้องมาหาปลาก่อนแก่โตเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ไปซาแล้วบกเนาะจ้ะวันนี้ก็มาสาบกเนาะจ้ะก็ถือว่าหมานโศกหมานเลยจ้าสำหรับคลิปวันนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้มิ่งนะจ๊ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้มิ่งสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นี่แหละนะครับปลาเฮามันนี่ก็หลายกิโลอยู่นะครับ มีอยู่ประมาณ สามกิโลอยู่ประจักนะครับรวมเบิด สามโลกว่าๆอยู่ดอกนะครับหรือว่าคันบ่ว่าสี่โลนะครับนั่นๆเต้นออกแล้วน้องนึงเก็บใส่เด้อบาดเด้อ
อยู่ทางโคกบ่ย่านเลยบ่เป็นหยัง
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการ มื้อนี้นะครับมาหาปูหาปลามายามพี่ยามน้องอยู่บ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดตำบลตบหู อำเภอเดชอุดมนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แก้ตัวได้สำเร็จนะครับมื้อนั้นสาบ่บกนะครับอยู่ในคลองใส่ไก่นี่แหละนะครับผม มื้อนี้ก็ได้ย่างหลายเลยรอโอกาสรอเวลาเหมาะๆนะครับ ได้ สามสี่ โลอยู่นะครับผม ก่อนจากกรรมนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจ จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมติชมแนะนำเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับผม ขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับน้องกูเกิล
สวัสดีจ้าก่อนหน่อยสวัสดีจ้าสวยๆสวยๆก่อนเนาะ
สวัสดีจ้าเร็วๆบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ พ้อกันมื้อใหม่จ้าว่าซั่น